นอกจากระวังน้ำแล้วนะคะ ก็ต้องระวังข้อมูลต่างๆที่ไม่ถูกต้องด้วย
ฮะ
นะคะ เจ้ากระทรวงอย่างทางด้านคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ท่านก็อีกหนึ่งฐานะก็คือท่านเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์สปชนะคะ ท่านบอกว่าจากการที่ได้มีการติดตามท่านนายกค่ะ คุณแพทองธารชินวัตรแล้วก็คณะรัฐมนตรีลงไปในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ลำปาง เพื่อที่จะไปดูว่าเอ๊ะปัญหาน้ำท่วมมันเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของดินโคลนถล่มก็ดีค่ะ พร้อมทั้งแนวทางต่างๆที่จะมาเร่งฟื้นฟูให้ในพื้นที่เนี่ยกลับเข้าสู่สภาวะเดิมให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือมาตรการที่จะเยียวยาผู้ประสบภัยค่ะ ก็พบว่าตอนนี้เนี่ยการดำเนินการต่างๆ แผนฟื้นฟูต่างๆนะคะ ก็ดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องโดยในหลายพื้นที่ค่ะในเขตเทศบาลเมืองเชียงรายเนี่ยเริ่มที่จะกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะเข้าที่เข้าทางได้เนี่ยก็เดือนตุลาคม
ครับ
นะคะพื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเมืองเอ่ออำเภอแม่สายเนี่ยนะคะก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยมาตรการเร่งด่วนก็คือเร่งฟื้นฟูในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคค่ะ ไฟฟ้า น้ำประปา สัญญาณโทรคมนาคมการฟื้นฟูสภาพบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะคะ
ฮะ
การคืนสภาพเส้นทางการจราจรสัญจรไปมาต่างๆ ซึ่งหลายพื้นที่ตอนนี้ก็คือคืบหน้าไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณประเสริฐบอกว่าเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกเนี่ย
ฮะ
ทางสปชเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการระดมทุกหน่วยงานเลยนะคะที่เกี่ยวข้องทั้งในระบบท้องถิ่นระบบจังหวัดแล้วก็ส่วนกลางต่างๆให้ติดตามรับมือสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะพร้อมกับแจ้งเตือนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีโดยในส่วนของ ดี อี เนี่ยเขาก็มอบหมายให้ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเฝ้าติดตามสภาพอากาศพร้อมกับแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทันทีค่ะถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดสถานการณ์รุนแรงแต่ขณะเดียวกันนะก็พบว่ามีการเผยแพร่ข่าวปลอมค่ะ Fake News ต่างๆเกี่ยวกับอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการที่อ้างถึงข้อมูลจากหน่วยงานรัฐหรือว่าเผยแพร่ข้อมูลที่อ้างถึงสถานการณ์ที่รุนแรงมากๆนะคะการเกิดพายุลูกใหม่ๆซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้บอกได้เลยว่ามีความผิดทางกฎหมายตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะก็อยากจะขอเตือนพี่น้องประชาชนว่าเช็คก่อนได้ข่าวมาเช็คก่อนนะคะอย่าหลงเชื่อหรือว่ารีบแชร์ข่าวปลอมที่ไม่ได้มีแหล่งที่มาอย่างชัดเจน โดยควรตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดค่ะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานภาครัฐนะคะคือเบื้องต้นเลยเนี่ย ดี อี นะคะเขาก็ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาเป็น ไลน์ โอ เอ ค่ะคุณผู้ฟังชื่อว่า Help T
ครับ
หรือว่าถ้าภาษาไทยก็คือน้ำท่วมช่วยด้วย
อืม
นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นช่องทางการสื่อสารระหว่างประชาชนกับหน่วยงานท้องถิ่นของจังหวัดค่ะ แล้วก็กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภนั่นเอง ในพื้นที่ สี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ ที่เกิดประสบปัญหาอุทกภัยอันนี้เนี่ยท่านสามารถแอดเป็นเพื่อนได้ แล้วก็สามารถแจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือได้ ไลน์ของเขาถ้าท่านจะแอดเนี่ยก็คือ at H E L P แล้วก็ T นะคะ ตัว T นะคะ อันนี้พอแอดไปปุ๊บเนี่ยนะคะ ท่านก็สามารถที่จะส่งข้อมูลระบุพิกัดที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ แล้วก็สามารถติดตามสถานะแล้วก็ผลการดำเนินการได้นะคะ นอกจากนี้ Help T เนี่ยเขายังได้มีการรวบรวมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ
ครับ
ในการที่ท่านจะโทรไปแจ้งเหตุฉุกเฉินกับหน่วยงานต่างๆ แล้วก็ยังจะมีการให้ข้อมูลพยากรณ์ปริมาณน้ำฝนนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่จากแพลตฟอร์มฟ้าฝนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีว่าหน่วยงานถูกต้องไหมนะคะไลน์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพต่างๆเขาก็อาศัยช่องทางนี้แหละค่ะ
อืม ครับ
นะคะออกมาสร้างทำให้สร้างความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลต่างๆก่อนที่ท่านจะแชร์จะส่งข้อมูลต่อ เช็คหน่อยว่ามาจากหน่วยงานที่ที่โดยตรงไหม โดยเฉพาะอย่างเช่นว่าอาจจะเข้าไปที่ของกรมอุตุเลยโดยตรงเลยก็ได้นะนะคะหรือว่าเนี่ยแหละค่ะแพลตฟอร์มของ
อา ครับ
ไลน์ โอ ที เอ่อ โอ เอ นะคะ ก็คือ Help T เนี่ยแหละค่ะน้ำท่วมช่วยด้วย
อา
ก็จะมีข้อมูลที่ <coughs> ตรงจุดแล้วตรงประเด็นแล้วท่านสามารถแจ้งได้ด้วยว่าท่านอยู่ตรงไหนแล้วก็อยากจะได้ความช่วยเหลืออะไร
ครับ อ่า ที่สำคัญยังรวบรวมเบอร์โทรฉุกเฉินของหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับ
ใช
ที่ท่านสามารถที่จะติดต่อได้ยามมีสถานการณ์ภัยที่เกิดขึ้นนะครับ
่
อันนี้เป็น
ค่ะ
ไลน์ โอ เอ นะครับแพลตฟอร์มของ
ค่ะ
เอ่อ ทางด้านของกระทรวง
ดีอี
ดีอี นะครับ เอช อี แอล พี แล้วก็ T นะฮะ
ค่ะ
Help นะฮะ น้ำท่วมช่วยด้วยครับ
Help